ครับก็ก่อนอื่นนะครับวันนี้เรา ก็มีโอกาสนะครับผมเองก็ได้เข้ามาติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็ได้เข้ามาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ เล่าเรื่องนะครับต่างๆให้กับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับหรือว่าหลายๆท่านนะครับที่ได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโครงการนะครับที่ทางภาครัฐนะครับมีมาตรการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้รับนั้นก็คือโครงการเราชนะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ทางภาครัฐนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นนะครับในวงเงินช่วยเหลือนะครับ ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มีโครงการนะครับเข้ามา ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็คือเราชนะนะครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องมาศึกษาแล้วเข้าไปตรวจสอบนะครับว่า ท่านที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่าน มันไม่ผ่านเพราะเหตุใดนะครับแล้วบุคคลกลุ่มไหนที่จะได้รับ สิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับคลิปนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้อธิบายนะครับท่านที่ ติดๆนะครับว่าเอ๊ะเรา อยู่ในคนกลุ่มไหนนะครับดังนั้นก็จะมาพูดคุยกัน ก็จะมีประเภทอยู่นะครับสามกลุ่มด้วยกันนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับเราชนะนะครับ เม็ดเงินนะครับสูงสุดนะครับ เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับโครงการก็เริ่มตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมนะครับสองห้าหกสี่ ถึงนะครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ ตรงนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมาดูก่อนว่าผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับที่จะได้รับสิทธิ์นะครับก็ตั้งแต่นะครับมีอายุนะครับสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับขึ้นไปนะครับก็ เป็นสัญชาติไทยนะครับอายุตั้งแต่สิบเอ็ดปีขึ้นไปนะครับ ส่วน ท่านไหนนะครับที่มีนะครับ ประเด็นนะครับหรือว่า ข้อมูลนะครับที่ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับจะมีอยู่สี่หลักนะครับสี่หลัก คือนะครับผู้ที่มีประกันตนนะครับตามมาตรายี่สิบสามเออสามสิบสามนะครับโทษทีสามสิบสามก็คงน่าจะเป็นเกี่ยวกับ บัตรประกันสังคมนะครับมาตราสามสิบสามนะครับแล้วก็บุคคลนะครับที่ นะครับเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานนะครับอื่นๆในหน่วยงานภาครัฐข้าราชการการเมืองนะครับหรือบำเหน็จบำนาญนะครับต่างๆนะครับหรือว่าข้าราชการนะครับส่วนนี้จะไม่ได้รับนะครับ มาในประเด็นที่สามผู้มีเงินนะครับพึงประเมินนะครับ ไม่เกิน สามแสน บาท ตามข้อมูลล่าสุดนะครับ หมายถึง ใครที่มีเงินฝากอยู่ในบัญชีนะครับรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทนะครับ แล้วมาดูนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับมีเงินรวมทุกบัญชีนะครับ ยอดเงินนะครับ ทุกบัญชีรวมกันแล้วนะครับยอดเงินที่ ห้าแสน บาทขึ้นไปนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับฐานข้อมูลล่าสุดนะครับที่จะต้อง ทางระบบของโครงการนะครับที่เขาจะตรวจสอบ ก็คือพูดง่ายๆนะครับเม็ดเงินนะครับบัญชีไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ รวม หลายๆบัญชีแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับตรงนี้ ถ้าคิดกันง่ายๆนะครับถ้าตามภาษาชาวบ้านนะครับใครที่มีเงินฝากเกิน สามแสน นะครับหมดสิทธิ์ นะครับเราพูดกันแบบง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผู้ที่จะเข้ามามีสิทธิ์ตรงนี้มีกลุ่มไหนบ้างนะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับก็จะมีอยู่สามกลุ่มนะครับสามกลุ่มกลุ่มแรกนะครับที่ไม่ต้องลงทะเบียน นะครับกลุ่มแรกคือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับหรือ นะครับ หลายๆท่านนะครับเรียกว่าบัตรคนจน ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแต่เม็ดเงินนะครับจะเข้า ให้นะครับ ไม่เท่ากัน นะครับประเด็นนะครับ เพราะว่านะครับผู้ที่ได้รับเดือนละสองร้อยบาท กับสามร้อยบาทจะแตกต่างกันนะครับ คือผู้ที่ได้รับนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดือนละสามร้อยบาทนะครับท่านจะได้รับทุกวันศุกร์นะครับตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไปก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะ ก็จะเข้าให้นะครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะครับสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์บัตรสามร้อยนะครับจะได้เม็ดเงินอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนท่านที่รับนะครับสองร้อยบาทนะครับเม็ดเงินจะเข้าให้เจ็ดร้อยบาท นะครับทุกวันศุกร์นะครับท่านสามารถไปใช้ สิทธิ์ได้เลยนะครับเม็ดเงินนะครับจะเข้าให้ทุกวันศุกร์เริ่มตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับวันนี้เป็นต้นไปนะครับ เรามาดูนะครับกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สองก็คือผู้ที่มี แอปเป๋าตังนะครับ หรือว่า G-Wallet ที่เข้าร่วมโครงการนะครับคนละครึ่งนะครับหรือว่าเราเที่ยวด้วยกัน อะไรต่างๆครับที่ได้เข้าร่วมกับโครงการของภาครัฐนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องลงทะเบียนเช่นกันนะครับ ก็ จะมีข้อแม้ให้นิดหนึ่งว่าผู้ที่นะครับกลุ่มที่สอง จะต้องไปตรวจสิทธิ์ หน้า ตรวจสิทธิ์ของท่านว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ นะครับในวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไป สามารถเข้าไปเช็คดูนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ ก็ให้ท่านมาดูนะครับเบื้องต้นนะครับก็เกี่ยวกับ เงินนะครับก็คือ ที่เราพูดกันเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับว่า สี่ข้อตรงนี้ ถ้าท่าน อยู่ในสี่ข้อตรงนี้ท่านจะ ตรวจสิทธิ์ของท่านนะครับถ้าท่านไม่ผ่านนะครับให้ท่านย้อนมาดูนะครับสี่ข้อนะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งมาตราสามสิบสามนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานของภาครัฐนะครับมีเงินฝากนะครับบัญชีเกิน สามแสน รวมแล้วทั้งหมด ห้าแสน ตรงนี้ครับให้ท่านมาเช็คดู ว่าไม่ที่มันไม่ผ่านนะครับข้อมูล คนที่ผ่านนะครับเม็ดเงินนะครับจะเข้านะครับให้วันที่สิบแปด วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ท่านจะเข้าไปกดยืนยัน แล้วเม็ดเงินจะเข้าให้นะครับสำหรับกลุ่มที่สองนะครับ เรามาดูกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่สามก็คือผู้ที่ ไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรเลยนะครับก็คือไม่เคยเข้าร่วมโครงการของภาครัฐใดๆนะครับหรือว่า ต่างๆนะครับท่านสามารถนะครับเข้ามานะครับลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์นะครับโครงการนะครับเราชนะกัน ก็ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับมกราจนถึงนะครับถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ นะครับฟังให้ชัดนะครับ วันสุดท้ายนะครับสิบสองกุมภาพันธ์วันนี้ก็วันที่ห้ายังมีเวลานะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะครับ ครับเรามาดูนะครับว่า ตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้าง ที่เราจะเข้าร่วมโครงการนะครับ ท่านไหนนะครับที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ สำหรับกลุ่มที่สามนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับวันนี้ให้ท่านมาตรวจสอบนะครับว่า สาธารณะนะครับก็คือสาธารณะของท่านนะครับได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับสามารถเข้ามาตรวจนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับท่านอยู่ในกลุ่มที่สามนะครับท่านสามารถเข้ามากดปุ่มสีแดงนะครับลงทะเบียนนะครับก็จะ มีปุ่มให้ท่านกดนะครับ ก็ ยังท่านมาตรวจนะครับในเรื่องของ ได้รับสิทธิ์หรือไม่เนี่ยท่านกดเข้ามานะครับมันก็จะพาท่านเข้ามาหน้านี้นะครับอพอกดมาตรงนี้ก็จะเป็นให้เราใส่นะครับสิบสามหลักก็คือ ผู้ที่จะมาตรวจสอบสิทธิ์นะครับจะอยู่ในกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามนะครับ ที่เข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ สิ่งที่เราจะเข้ามานะครับใส่เพื่อการตรวจสอบนะครับก็จะมีนะครับ เลขสิบสามหลักของบัตรประชาชนของเรานะครับใส่เข้าไป แล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิดนะ วันเดือนปีเกิดนะครับให้ท่านเช็ค ให้ให้ละเอียดนิดหนึ่งนะครับว่าในบัตรประชาชนของท่านนะครับมีวันเดือนปีเกิดนะครับให้ท่านติ๊กนะครับวันเดือนปีเกิด ถ้ามีเฉพาะเดือนและปีนะครับให้ท่านเรียกนะครับ เดือนและปี ส่วนท่านไหนมีเฉพาะปีนะครับให้ท่านเรียกเฉพาะปีนะครับ มันก็จะมีช่อง ให้มาแค่นี้เองนะครับถ้าเรา มีนะครับ เดือนกับปีก็จะมีอยู่สองช่องนะครับถ้าไหนที่มีวันเดือนปีเกิดจะขึ้นมาให้อยู่สามช่องนะครับหลังจากใส่ เสร็จก็กดนะครับพอกดเสร็จนะครับก็จะ ขึ้นมานะครับ ถ้าท่านไหนนะครับที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามนะครับถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ ท่านจะ เข้ามานะครับ ตารางนะครับจะขึ้นมาให้ท่านนะครับว่าเม็ดเงินนะครับ ตรงนี้รายละเอียดรับสิทธิ์นะครับก็จะขึ้นเป็นเลขสิบสามหลักของท่านนะครับแล้วก็จะขึ้นปุ่มสีเขียวว่าท่านได้รับสิทธิ์ เราชนะ ท่านจะได้รับวงเงินนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับ ก็จะเม็ดเงินจะเข้าครั้งแรกนะวันที่สิบแปดนะครับ สองพัน บาท วันที่สิบ ยี่สิบห้า กุมภานะครับ หนึ่งพัน บาท สี่มีนานะครับ หนึ่งพัน บาทจะไปครบจนครบ เจ็ดพัน บาทนะครับก็เงินจะเข้าให้หกครั้งนะครับครั้งแรกจะเข้าที่ สองพัน หลังจากนั้นก็จะเข้าละพันพันนะครับครบนะครับ สามารถสะสมนะครับเม็ดเงินสะสมได้นะครับ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาก็คือโครงการเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกราคมถึงสามสิบเอ็ดพฤษภา ดังนั้นนะครับท่านสามารถสะสมยอดเงินได้นะครับโดยไม่ต้องนะครับโอนนะครับเหมือนกับคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งเราจะต้องนำเงินเราเข้ามาครึ่งนะครับแล้วก็ของโครงการครึ่งแต่ตรงนี้ไม่ต้องนะครับท่านสามารถใช้เงินตรงนี้ได้เลยนะครับครั้งแรกเนี่ย สองพัน บาท นะครับวันที่สิบแปด ก็จะเริ่มเข้านะครับ ตรงนี้จะเข้าทุกวันพฤหัสนะครับดูนะครับจะเข้าทุก พฤหัส แต่ละสัปดาห์ก็คือเจ็ดวันเข้าครั้งเจ็ดวันเข้าครั้งนะครับจนครบ เจ็ดพัน บาท ตรงนี้จะ เกี่ยวกับกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามนะครับที่ผ่านนะครับเกี่ยวกับผ่านท่านได้รับสิทธิ์ท่านจะได้รับเงินเม็ดเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเมื่อท่านกดมาแล้วถ้ามันไม่ผ่านนะครับทางระบบก็จะบอกนะครับว่ามันไม่ผ่านเพราะเหตุใดนะครับมันก็จะมีข้อกำหนดให้นะครับ ก็อย่างที่ผมแนะนำเบื้องต้นว่าถ้าท่านนะครับอยู่ในนะครับกลุ่มที่ เพราะนะครับ ท่านอาจจะมีนะครับในเรื่องของบัตรประกันสังคมเป็นข้าราชการบำเหน็จบำนาญนะครับ หรือมีเงินฝากเกิน สามแสน บาทต่อบัญชีแต่เขาจะเช็คนะครับล่าสุดนะครับ ครับตรงนี้นะครับเรามาดู กลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับสามารถได้รับสิทธิ์นะครับ ก็คือนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถที่ เม็ดเงินนะครับเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ห้านะครับก็คือวันนี้นะครับเข้ามาแต่ยอดเงินจะไม่เท่ากันนะครับ ท่านที่ได้อยู่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ก็คือบุคคลที่มีบัตรนะครับได้รับเดือนละสามร้อยนะครับ ท่านไหนนะครับที่ได้รับเดือนละสามร้อยบาทท่านจะได้รับอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนท่านที่รับ เดือนละสองร้อยท่านจะได้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาท เงินจะเข้าทุกวันศุกร์ นะครับทุกวันศุกร์จนครบนะครับตามโครงการ ที่ทางภาครัฐเขาให้มา ก็เอาไป ใช้จ่ายนะครับซื้อนะครับสินค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ ครับก็ คงจะ เข้าใจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ ในเรื่องเกี่ยวเข้าร่วมโครงการนะครับ เราชนะ ก็จะมีอยู่นะครับสามกลุ่มนะครับกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับจะมีอยู่ กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองแต่กลุ่มที่สองต้องไปตรวจสอบสิทธิ์ นะครับกับกลุ่มที่สามลงทะเบียนเสร็จแล้วท่านจะต้องไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับฟังให้ชัดนะครับส่วนกลุ่มที่หนึ่งนะครับคือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ต้องตรวจสอบสิทธิ์นะครับเงินจะเข้าโดยอัตโนมัติให้กับท่านนะครับทุกๆวันศุกร์ ตามบัตรที่ท่านได้รับนะครับ ปกตินะครับท่านได้ ได้เดือนละสามร้อยบาท ท่านก็จะเพิ่มเม็ดเงินเข้ามาให้อีกหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนท่านไหนที่ได้เดือนละสองร้อยนะครับก็จะยอดเงินจะเพิ่มมาให้อีกเจ็ดร้อยบาท ยอดตรงนี้เป็นยอดเพิ่มนะครับไม่บวกกับเงินเดิมนะครับที่ท่านเคยได้รับนะครับ ส่วน G-Wallet นะครับครั้งแรกจะเข้าให้ที่ สองพัน นะครับหลังจากนั้นก็จะเข้า หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ทางกลุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ได้รับนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบแปดนะครับก็จะมาดูนะครับกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามนะครับว่า ใครที่ผ่านนะครับให้ไปกดรับนะครับที่แอปเป๋าตังนะครับ ทุกท่านนะครับจะต้องมีนะครับ ที่ กลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามเนี่ยท่านจะต้องมีแอปเป๋าตังนะครับถึงจะได้รับนะครับเกี่ยวกับโครงการนะครับ เราชนะนะครับส่วนกลุ่มที่หนึ่งไม่ต้องนะครับเพราะท่านมีบัตรสวัสดิการนะครับแห่งรัฐนะครับเงินจะเข้าบัตรสวัสดิการของท่านโดยตรง ครับตัวนี้เราก็มาพูดคุยกันนะครับแค่ พอหอมปากหอมคอนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆท่านก็สามารถเข้ามานะครับศึกษานะครับดูข้อมูลนะครับได้ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับทางระบบนะครับหน้าเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 นะครับเราชนะ ดอท คอม นะครับ ก็เข้ามาเช็คได้ส่วน ท่านที่จะกดลิงก์นะครับผมจะเอาลิงก์นะครับของ เว็บนะครับเราชนะ ดอท คอม นะครับแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับท่านสามารถที่เข้าไปกดตรงนั้นก็ได้นะครับ หรือนะครับ ท่านไหนนะครับอยากจะให้ ช่องนะครับเล่าเรื่องนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ อะไรบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับฝากเข้ามาหรือจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับข้อมูลนะครับ ที่ตัวผมเองนะครับ ค้นแล้วก็จะสืบหามาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ